พวกเราชาวพุทธผู้เป็นอุบาสกอุบาสิกาประดุษเทพ,พบุตรเทพธิดาในเมืองมนุษย์จะได้พร้อมใจกันมาสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดที่แท้จริงของเราทั้งหลายสิ่งอื่นนอกจากนี้ไม่ใช่สรรณะ ทุกโศกโรคภัยเพื่อประโยชน์และความสุขความเจริญเพื่อความสำเร็จของชีวิตและธุรกิจการงานของเราทั้งหลายในปัจจุบันนี้ ปิดอบายไม่ไปเกิดในมหานรกไม่ไปเกิดเป็นเปรตไม่ไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานและเพื่อไปเกิดบนสูงสวรรค์สเสวยทิพยสมบัติอันตรการตาและเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลาย ในวัฏฏะสงสารเพื่อบรลุมรคนิพพานอันเป็นบรมสุขนิรันดร เชิญทุกท่านตั้งใจกล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรยัยด้วยการสวดมนต์ทำวัดเชา้าโดยพร้อมเพรียงกันนะครับิโยโซภควระวรังสัมมาสัมพุทโธ Saasa sa sangku ama yang bakwanku Maca nata nuka mama nsa ibnesa kare tukata panna karapute patikanatu sukaya. you wow. are พุทธะสะภะโขวโตปุพพาคณมการังกรโวมะเส วาทวาอารังหทวะสัมมาสัมพุทธัสสะอนุมยังพุทธาพิทุติงกโรมะเส

ยังชนงเกวารปาริปุณังปาริสุตังพระมัจจิยังปะกาเซสิตามังระขวันตังอาภิปูชยามิตามังภาควันตังสิรสานามิ อนัมยังธรรมะพิทุเติงกะโรอามะเส ต่างเวทิตาผโววิญญาณอิปามาางังธรรมังอภิปูชยามีปามาางังธรรมังสิระสานาม,มามีอนมยังสังฆาพิทุตตหิงกรโรอมะเสเ โยโซสุปปติปันโนภาควโตสาวกสังโฆอุสุปปติปันโนภาควโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโฆสามีทิปฏิปันโนภคว ยาทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถักภริสักุคละเอสาภระเขว่โตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุไนโยทากิไนโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสั งสังฆังอภิปูชายามิธารมังสังฆังสิระสานามามิอนัมยังรัตนัตยปนามคาทายเจวะสังเวคาปริกิตนาปาทันจาพนามะเสเ พูทโตสุทโตกรุณา m a h a n a โยจันตสุทัภรญาณโลจันโลโลกัสสะปะภู่ปะกิเลสะคาตะโกลวันทามิพุทธังอาหามาทเรณตัง ัมโมหะทิโพวิยตัสสะสะุโนโยมะคะปากะมะตะเพนะภินนะโกโลกุตะโรโยจะตะทะทะทิปะโนวันทามิธรรมัอหะมะทเรนตงสโสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยติทัสันโตสุขตาหุปัวทะโกโลละปะฮีโนอริโยสุเมทโสวันธามิสังขังอาหามาตเรนาตังอิเจวะเมกันตะปิปูชะนายกังวัตทุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญยามังมยายังมามาสะพุปัทวาะมหโณตุเวตาสะปะภาวสิทิยาอิท่าตาท่าคาโตโลเกอุปันโนอารหังสัมมาสัมพุทโธ โมจะเทสิตัวนิยานิโก้อุปสมิโกปาริิพานิโกสัมโพคีธรรมีสุขตะปะเวทิโตมายั่งตังธรรมังสุตวะเอวังชาณามาชาติปิทุกขาชะราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง กปบริเตวะทุกขโทมานัสุปายาสปิทุขังปิเยหิสัมปโยโคทุโคะปิเยหิเวปโยโคทุโคะยามปิชังนราปิตามปิทุขังสังคิเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขาสซยาทิธัง รูปูปาทานขันโัเวทนูปาทานขันโัสัญญูปาทานขันโัสังขารูปาทานขันโัวิญญาณูปาทานขันโัเยสัมปริญญาญาทารมาโนุสุปัคขวา สาวะเกวินติเอวังภาคาจปนาสสะภาควะโตสาวะเกสุอนุสาสนีภาหุราปวะตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาระอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธรรมาอนัตตาติเตมยัง ติณามหาชาติยาชรามารณีนัโสเคียปาริเทเวหิทุเคีิโทมานาเสหิอุปายาเสหิทุกโคติณาทุกขปเรตตาอเิวานนิมัสเกวลาสัตุขคันทัสสะอันตักิริยา Banyaya Thati Jiraparini Putang Pitang Pakawantang Saranakata Tamaja Sangkaja Tasa Pakawatuo Sasanang Yakasa Setiya Kapa Lang Manasika Roma Anupati Pachama Sasano Pati Pati อิมาสาเก่วลาสัตว์ทักคขคันทัสสะอันตะกิริยายาสังวาทตุนอันตมยังปฏิทานาคาทายโยภนามะเสยา เตหทิงตหิงตาธรรมธานีนภวันตุปุชิตาสติ่งกัลโวเตทวิหารมันเดเรเทราจมาชาณวกาจพิขาวูสารามิกาทาณปติอุปาสกา Nikamma caira, sapa napu ta suci tapawan tu te, chara pucai picha anda sampawa, samseta catta atawa papa tika, niyani sape bhikkhu sakaro duta sankhayam dhatu cirang sattang dhammo dhammo dhamma kharaja pukkhala sankho bhotu sammakho vadhayac โคติงสัมปาปุนนยมา,ามะอาเมหริยปเวทิเตเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายา เตสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายาเตสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยามปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักณัทายาติสารเนนะสหานิยาจามาณโมตัสสะภควะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ พุทธังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิธรรมังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิสังฆังสารนังขจามิทุติยามปีพุทธังสารนังขจามิทุติยามปีพุทธังสารนังขจามิ ุติยามปิธรรมังสระนังขจามิทุติยามปิธรรมังสระนังขจามีทุติยามปิสังฆังสระนังขจามิทุติยามปิสังฆังสระนังขจามีตติยามปิพุทธังสระนังขจามิตติยามปิพุทธ ทังสารนังขจามีตติยามปิธรรมังสารนังขจามีตติยามปิธรรมังสารนังขจามีตติยามปิสังฆังสารนังขจามิตติยามปิสังฆังสารนังขจามีติสารนาคมานังนิธิตังอามะ พันเตปานติปาตาเวระมณีสิกขาปะทางสมาธิยามิปานติปตาเวระมณีสิขาปะทังสมาธิยามิอะทินาธานาเวระมณี สิกขาปะทาังสมาธิยามิอธทินาธานาเวรมณีสิกขาปะทาังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทาังสมาธิยามิ กามสุมิชาจาราเวรมณีศิกขาปัทังสมาทิยามิมุสาวาทาเวรมณีศิกขาปะทังสมาทิยามิมุสาวาทาเวระมณี สิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชะปะมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชะปะมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกาปธานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสัทุกรา Crack.